สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะ ตั้งแต่กลับจาก เที่ยวภาคอีสานมานะครับ ผมก็ได้ หอยเชอรี่สีทองนะครับ มาเลี้ยงนะฮะ นี่ มีไม่กี่ตัวนะครับ เนี่ย มาเลี้ยงได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงเนี่ย <coughs> เกือบอาทิตย์นะ ตอนนี้ก็เริ่มขยายพันธุ์แล้วนะ เริ่มไข่ อาทิตย์เดียวนะครับเนี่ยกำลังไข่เลยเนี่ย ถ้าใครดูคลิปที่ไปเที่ยวอีสานมานะครับ ไปโคกหนองนานะครับ ของพ่อใหญ่คำมีเนาะที่สกลนครนะ เขาเลี้ยงแล้วก็ แบ่งมาให้นะครับ แบ่งมาให้เนี่ย ผมก็ไม่เคยเลี้ยงนะครับ มีแต่หอยเชอรี่ทั่วไปนะครับ มันกินทุกอย่างเลยนะฮะ ตอนนี้คือกินใบผงชูรสนะ ผมเอาใบผงชูรสมาให้ <coughs> แล้วก็ มีอาหารปลาดุกนะ ที่จริงอาหารปลาดุกนี่ เอาให้กับไอ้ พวกลูกปลาอะไรนะ ปลาหางนกยูงบ้างนะฮะเพราะไม่มีอาหารให้มันกินเนาะแล้วหอยมันก็กินด้วยนะครับ มันชอบกินเลยหอย เขาบอกว่า เนื้อมันจะไม่เหมือนหอยเชอรี่นะครับ วันนั้นผมก็เขาก็เอามาให้กินนะหอยเชอรี่ แต่ว่าเป็นหอยเชอรี่ที่ได้มาจากแม่น้ำสงครามนะครับ แต่บอกตัวนี้มันจะ กรุบกรับเนื้อมันจะ กรอบกว่านะครับนี่ตอนนี้กำลังไข่เลยเห็นไหม เพิ่งเคยเห็นหอยไข่ <coughs> นี่ กำลังทยอยไข่ โอ้งั้นได้ขยายพันธุ์นะ อีกเยอะเลยนะครับ เป็นหอยที่ตระกูลหอยเชอรี่แหละแต่เลี้ยงง่ายมากนะครับ แล้วก็ กินได้ทุกอย่างเนาะ เขากินทุกอย่างนะครับ แต่ต้องดูแลเรื่องน้ำหน่อย ผมจะค่อยดูแลเรื่องน้ำตอนนั้นก็บ่อนี้ก็เลี้ยงหอยโข่งเนาะ แต่หอยโข่งก็ ย้ายไปอีกบ่อนึงแล้วนะก็เลยเอาหอยเชอรี่ มันมีบางส่วนที่ติดกับผักมันก็คัดออกหมดเลยนะครับ ทำความสะอาดบ่อ แล้วก็เอาหอยเชอรี่สีทองมาปล่อยนะ ก็ตั้งแต่วันที่18นะครับ19 20 21 22 3ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะ ไข่แล้วเห็นไหม โอ้สุดยอด ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอยโข่งนะเนี่ยครับหอยโข่ง ผมมาดูกลางคืนนี่แหละครับ เขาชอบมากเลยใบตำลึง ลองดูแล้วนะครับ หลายอย่างแต่เขาชอบกินใบตำลึง ใบตำลึงลูกใหญ่ๆเลยนะเนี่ย เพราะว่าอยู่กับหอยเชอรี่ไม่ได้ มันเหมือน จะแพ้กันยังไม่รู้กินกันหรือเปล่า ที่ว่าไข่นะครับ เดี๋ยว ไม่นานนี้เดี๋ยว หอยโข่งก็น่าจะออกลูกนะครับ เป็นหอยโข่งใต้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในนี้ผมก็ลองเอาปลาซิว มาปล่อยนะ แต่ไม่ค่อยเห็นตัวมันเนาะปลาซิวอ้าว <coughs> ตัวใหญ่ๆนะครับ มาเลี้ยงไว้ด้วยนะ ดูพฤติกรรมมันเขาบอกว่าปลาซิวนี่มัน ออกลูกขยายพันธุ์เร็วก็เลยเอามาปล่อยไว้ด้วยประมาณสัก 7-8 ตัวนะ เดี๋ยวจะต้องดูมันนะครับ แต่หอยโข่งอะไรพวกนี้ เลี้ยงได้เลี้ยงเลยนะผมเลี้ยงไม่ต้องดูแลอะไรมากเนาะ ถึงแม้ไม่มีอะไรให้มันกินมันก็กินพวกนี่แหละ ไอ้อะไรนะ ขี้ตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้แหละหรือ พืชผักหอยโข่งมันจะเลือกกินหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น หอยเชอรี่นี่ เอามาปล่อยในบ่อแบบนี้นะครับ คงจะเกลี้ยงแล้วล่ะ แต่หอยโข่งเขาค่อนข้างที่จะเลือกกินนะครับแต่ว่าเขาชอบกินคือเนี่ยใบตำลึงกำลังกินเนี่ยใบตำลึงนะครับ กำลังกินใบตำลึงนะครับ เต็มเลยลูกใหญ่ๆ เคยลองกินแล้วนะครับ เนื้อหอย หอยโข่งนี่จะ อร่อยนะอร่อยมากนะครับ <coughs> แต่ว่าหอยเชอรี่สีทองยังไม่เคยเนาะเดี๋ยวปล่อยขยายพันธุ์ก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะกำเนิดลูกออกมาแล้วนี่ไข่ นะ <coughs> อันนี้ก็ ไข่นะไข่ แล้วก็ เป็นบ่อเล็กๆนะครับ บ่อไม่ใหญ่มาก มีปลานิลหลงอยู่นี่ตัวหนึ่งก็เลยอาหารมาให้ด้วย นะนี่ กินดีครับกิน ได้ทุกอย่างนะ อันนี้ผมเพิ่งให้ได้2 วันละไม่เป็นไรนะครับน้ำเราพยายามเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแบบว่าดูดออกแล้วก็เติมเลยนะครับ จะดูลูกมันว่ามันจะออกเป็นสีทองไหม เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ ดูว่าลูกจะเป็นสีทองเหมือนพ่อแม่พันธุ์มันหรือเปล่าเนาะ นะตอนนี้ก็ ลองดูครับ นะฮะ ก็ใครเข้ามา รับชมนะครับ ก็ สนใจก็อยากจะเลี้ยงก็ ลองหามาเลี้ยงดูนะครับ เห็นบอกว่าเขามีราคาแพงมากนะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกเนื้ออร่อย ครับ ก็มีอัปเดตให้ดูนะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามา รับชมและติดตามนะครับ กับช่องทางทาง Facebook นะฮะ ใน YouTube ก็มีนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ก็ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูนะ การเลี้ยง หอยเชอรี่สีทองแล้วก็หอยโข่งนะครับ